ใจอยู่อยุธยาก็อยากมี
แต่
feel หรูหราสไตล์ยุโรป
เลือก
บ้านที่ไหนดีเราพามาดูโครงการลาวิลล่าพอชถนนสายเอเชียตรงข้ามเซ็นทรัลอยุธยาหลังนี้ชื่อแบบบ้าน
วันนี้ ติด ตรง หลัง
Diamond นะครับบ้านเดี่ยว
บ้าน
3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถพื้นที่ใช้สอยจัดเต็มถึง
3 2 มี
225 ตารางเมตรเดินออกแบบมาแบบ Universal Design ทางลาดสำหรับผู้สูงอายุเด่นแรกที่เข้ามาเป็นโซน Living Double Volume
ทาง ยุด เป็น จุด ลิฟ ฟ้า
สูงถึง 6เมตรหรูหราโอโถงโล่งสบาย feel ผู้ดีอังกฤษมาก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์สามารถทำเป็นห้องผู้สูงอายุได้ประตูออกไปก็จะเป็นสวนเขาจัดมาในคอนเซปต์
หรู โปร่ง ได้ ถัด ที่สาม เปิด ที่
Modern English สวนแบบอังกฤษสไตล์ผู้ดีเก่ามาผสมผสานกับยุคปัจจุบันมาต่อภายในตัวบ้านกับห้องอเนกประสงค์จะเป็นโซนกินข้าวที่กว้างทาน
ยก เข้า ติด พื้น
6 คนได้สบายกันจะเป็นห้องครัวตอบโจทย์การใช้งานประตูทะลุออกไปโซนซักล้างได้เลยมาที่ห้องน้ำชั้นหนึ่งสามารถอาบน้ำได้แยกโซนเปียกแห้งที่ชั้น2เกือบลืมไปที่ใต้บันไดเขาดีไซน์มาให้เป็นห้องเก็บของด้วยนะ 2 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแรก
ติด ครบ เปิด ถัด 3 มา ชั้น 2 ห้อง
master bedroom มากับกระจกบานใหญ่โปร่งสบายมีโซนแต่งตัวขนาดใหญ่ก็ห้องน้ำในตัวให้แบบนี้เลยมาห้องนอนที่2 กระจกบานใหญ่ไม่อึดอัดห้องน้ำอีกห้องก็จะอยู่ติดกับห้องนอนแบบนี้เลยอีกห้องจะทำเป็นห้องนอนคุณหนูห้องทำงานก็ยังได้พิเศษของชั้นนี้พื้นที่อเนกประสงค์ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นก็ได้ออกไปก็จะเป็นระเบียงเลยว่าหลังนี้คือครบจบจริงบ้านว่าสุดแล้วมาดูที่คลับเฮาส์บอกเลยว่างานดีมากว่ายน้ำของเขาเป็นระบบเกลือนะครับโซนเด็กและผู้ใหญ่มาชั้น
มา ดู แถม และ ถัด มี ห้อง และ หรือ ความ คือ ที่ทำ เปิด บอก ตัว บอก สับ แบ่ง ขึ้น
2 ก็จะมีฟิตเนสให้เครื่องมือครบแนะนำเลยโครงการลาวิลล่าพอชอยุธยาบ้านสวยฟังก์ชันครบทำได้ดีสนใจก็เข้ามาชมโครงการก่อนได้เลยนะครับ
แบบ แนะ บ้าน ใคร